ใช่
น้องหนูให้ด้วย
ยูใช่
ฉันจับดูชีวิต
จับดูทำไมลูก
เอามาน้องหนูให้นอน
อ๋อเราอยู่ข้างนอกเลยเดี๋ยวอยู่ข้างในอยู่กับพี่พลอยพี่เพชรนะไปอยู่กับพี่เพชรนะ
เจ๊ น้องหนูให้นอนด้วย น้องหนูให้นอนด้วย ไม่
น้องออกแล้วเหรอ น้องผู้หญิงผู้ชาย น้องน้องผู้หญิงน้องผู้ชายลูก
น้องไม่ได้จะเห็นนั่งดูยิงเลย
เหรอ
นั่นก่อนแกกดดีๆกดดีๆ
อะไรนะลูก เอายายไม่ได้เปิดไม่ดีนี่ยายก็เปิดดูลูก
แม่กดดีๆ
อืม
แม่กดดี
ยายก็เปิดดีอยู่เนี่ย พี่พลอยดูป้าบิวเรียก
น้องน้องขยับ
พี่พลอยป้าบิวเรียกนั่น ป้าบิวจ๋า
พี่จ๋า
มาหาพลอยหน่อยจ้า ป้าป้าป้าบิวกับป้ายุ้ยอ่ะ พี่ยุ้ยป้าบอยป้าบิว เออ
แม่หนูกลัวฉลาม
อ่า อ่า
ไม่กลัวไม่กลัว
มาแล้วมาแล้ว
ฉลามมา หนูกลัวฉลาม
หนูกลัวฉลามกลัวมากไหม
กลัวมากค่ะฉลามกัดขา
ฉลามกัดขาโอ้ยโทรศัพท์ไปอีกแล้วนะ
ฉลามกัดขา กลัวมากจริง
โอ้ยเพชร
ๆไปแม่ว่า
เพชรนี่คือว่าไปใช้ปนเปลี่ยนปนเปลี่ยนที่รอโทรศัพท์ไปน่ะ เราเราสิมาอ่า
ปาก
สวย ชัดชีรชีปัง สวยพักไม่ผู้ชายทักจนเหนื่อย อย่างกอวุ้บ่ได้
ไม่รู้ด้วย แกรักเราอยู่ก็ไกลนะ ลูกพี่พี่ครับ ไม่ไม่ใช่ ผิดไม่ใช่ ผิดไม่ใช่ เพชรไปเพชรโดมานี่กับพลอยเอ้ยเอ้ย ลูกหลานแม่นะ ไปใหญ่กับพี่น้องรอ
อืม ดูสาวดูสาวๆเขาเล่นกันนะคะ สาวๆเขาเล่นกันนะ
ไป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 น้ำไป เฮ้ย น้ำไปไป
อืม
อีแต่ผู้ปากไม่ไม่
ถวดละ
ไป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  ไปแล้ว
ไหนคนไหนแม่คนไหน
ไปนะไปนะ
อ๋อ เขาสลับกันนะอีกคนหนึ่งเป็นแม่เป็นลูก เล่นให้หน่อยเหรอพี่น้อง เล่นเป็นหรอไหม
ไปไปไป
มานี่หัวตะนอนบางสี่ตื่นสี่โมงครึ่งมาหันเด้อพี่น้อง นอนอีกที่หนึ่งก็สี่หาทุ่มหมดแล้วมัน
นะไปนะ
โอ้ยอย่าตบแรงนะลูกอย่าตบแรง
พี่พี่หนูฉี่หน้ามาก
อ่ะตบตบค่อยๆลูก
ตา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  มาหาตาคน นี่นี่
ช่อง
นี่ ไปเลย
ห้ามห้ามเอามาเทนะขนมน่ะขนมห้ามเทนะ ขนมทวดนะคะ
ไม่
ห้ามเทนะ
ไม่เยอะนะ
<laughs> แน่แน่แน่เห็นไหมเอาเก็บเลยค่ะเก็บเลยเพราะว่าเล่นแล้วน่ะ ค่ะเก็บเลยเก็บเดี๋ยวนี้โอเค ห้ามเอามาเล่นค่ะ จ้ะเก่งมาก พลอยพี่พลอยลูกเรียกพี่พลอยก่อน พี่พลอยตัวน้องเพชรอ่ะ ไม่เอานะลูกไม่เอาไม่เอาไม่ต้องไปเล่นขนมลูก
ปิว
น้องเพชรจ๋าเก็บไว้เลย หนึ่ง
มันสิว่าอันเคยคืนเลย
จะจะอ้วกไหม
ไปเว้ย
เข้า ถังขยะเลยนะ
ปิวพาแล้วมัน
ไปเลยค่ะ
มาให้น้ำใส่เลยแต่ไม่ได้รับแบบปิว
ไปถังขยะเลยค่ะ บอค่ะ
น้ำใส่ลงไป
<laughs> อ้วกมาแล้ว
แล้ว
จ้า
ไปเล่นกับป้าไหม
<laughs> ยายแตน
ไป ให้มาเล่นกับป้า
ยายนอนเพิ่งตื่นค่ะ
ให้มาเล่นกับป้าให้เล่นมากับป้าให้เล่นมากับป้าเลยให้เล่นมากับป้า
ทงทรงจึงงามก็เราก็เอาไปยัดไว้นั่นดีแล้วจะซื้อเลยกัน เออ
สวยเชิดชีเลิศชีปัง สวยไม่พักผู้ชายทักจะเหนื่อย ชึดติงติงตะดึงตึงตึงติงติงตะดึงตึงตึงตะดึงดึงตะดึงดึงตึงตะดึงตะดึงตึงตึง
แต่พยายที่สุดจ้า
อ๋อที่เฉิบเหรอ
ใช่เลยจ้า
ได้ค่ะ
วีวอวีวอ
วีบอวีบอได้ค่ะ
วีวอวีวอ
ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ
วีวอ
เอาที่เสิร์ฟแม่ก่อน
นี่
โอ้ยไหนไหนเพลงไหนเพลงแม่
นี่
อ๋อ
เรา เฮ้ยไม่ใช่
น้องเพชรอย่าเอาขนมยายไปทิ้งนะวันนี้
ไอ้หนูอ้วก
เอาขนมยายมาอ้วก
หนูไม่อยากกินเลย
อ่ะหนูไม่ได้ทิ้งเลยหนูก็อ่ะเอาโอเคโอเคหนูงวกอ้วกก่อนนะ
อ้วก
โอ้อ้วกแล้วอ้วกยัง อ่าอ่าอ่าตบหลังให้กันกับมีพี่น้องโอ้พุ่นอ่ะโอ้ตบหลังลูบหัวโอ้ อ่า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 ที่นี่
อยู
เออเออเออเพราะคน่นี้ไอคนนี้ว่าตัวอ่ะตบหลังตบหลังลูบหลังให้หน่อยน้องเพชรลูบนานเห็นไหมเพชรน่ะ เก็บมาเดี๋ยวนี้เลย นะ ไม้เรียวยายอยู่ไหนนะ การมะยมยายอยู่ไหนนะ
แคโร
คนพูดไม่ฟังเนี่ยเอาพอแล้วพอแล้ว
พี่พาจีจี
พอแล้วลูกอย่าเล่นมาอ่า
ว้า
อ่าอ้วกเหรอเอาอ้วกอ้วกแล้วมาอ่าอ่าอ่า อ่าอ้วกแล้วเสร็จแล้วพอมามา
เสร็จแล้ว
อืม เอาเต้นเลยจ้ะ เอาเซ สร้างตำนานชีเสิร์ฟ สิไม่ได้ไม่งงไม่ต้องเศร้ามา